สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอยู่แล้วผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Hungry Shark หรือฉลามขี้หิว <laughs> ฉลามขี้หิวนะ แต่ตอนนี้ผมไม่เล่นเป็นฉลามนะอ่าฮะ อืมเนี่ยฉลามไงพวกฉลาม ฉลามขี้หิว ผมเล่นเป็นอ่า KRAKEN นะปลาหมึกยักษ์ในตำนาน ก็เป็นปลาหมึกที่มาจากจินตนาการหรือเปล่า หรืออาจจะมีจริงหรือไม่ อันนี้ต้องรอการพิสูจน์นะ เพราะว่า ทะเลเนี่ยเราสำรวจได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผิดจากอวกาศนะ ที่เราสำรวจไปค่อนข้างจะได้มากนะ อ่าฮะ ก็เป็นสัตว์ร้ายนะในตำนานที่ชอบล้มเรือของชาวประมงนะ เพราะแต่ก่อนคือ เขาขนส่งด้วยเรือไง อ่า นั้นแล้วก็เรามาสำรวจกันหน่อยนะ แต่มันมีกิจกรรมมานะ กิจกรรมหนึ่งวัน อ่า เป็นของอ่าบิสจักนะ แบบว่าไอ้รถแบบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม แต่ อ๋อ ไม่ต้องขายครับ แต่ผมยังชั่งใจอ่ะ ผมอยากจะซื้ออันนี้มากกว่าตัวเนี้ย อ่า อ่า ตัวนี้ก็บลูไนนะ อือ บูมิไน มันไม่ลดสักทีอ่ะ ผมรอเขาลดอ่ะ แต่ถ้าผมอัพ อ่า KRAKEN จนถึงเลเวลเต็มอ่ะ ก็ผมสามารถเปิดปลดล็อกนะ ปลดล็อกของไอ้ บูมิเนียมนะ อืม ไม่ใช่บูมิเนียมดิ บูมิไน เออ บูมิไนนะ บูมิไนได้ก็ ชั่งใจอยู่เยอะนะ งั้นเรามาเล่นกันสักหน่อยนะ อ่า ผมมีไอ้นี้ด้วยนะ ก็ซิล่า เออ ก็ซิล่า <laughs> ก็มาเล่นให้ดู เลเวลยังหนึ่งอยู่เลย ยังอ่อนอยู่ มา เราไปสำรวจโลกกันหน่อย เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของตกแต่งนะ ไปไปว่าเล่นกันก่อน ไป อ่า ลงมาแล้ว ลงมาแล้วก็กินลูกพุดลูกปลาลูก ได้ตัวอะไรมาปลาหมึก ผม ผมดำน้ำเล่นไม่ไหวตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ผมดำน้ำเล่นไม่ไหวอ่ะ เออ เออ กินเถอะแดก อือ กินด้วย ผมจะพูดแบบดำน้ำก็ไม่ได้นะ เพราะผมไม่รู้ว่าปลามันพูดยังไง แต่ผมเคยจมน้ำนะ แต่ก็ยังไม่เกือบตายเลย เออ มาลากลูกสิวลูกไส้กันหน่อย วับวับวับ อ่า เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไอ้ปลาสีทองนะ เจอใครไม่รู้ เจอใครไม่รู้ ใครไม่รู้ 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 อือ อันนี้คือเรือดำน้ำของใคร ของลุงเปล่า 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 ตีซะเลย อ่า ก็เนี่ยเป็นคู่แข่งนะ เป็นคนอื่นที่เล่นมากับเรานะ ส่วนใหญ่ก็ใช้KRAKEN นะ อืม มาตีไปแล้ว คือก็แค่เป็น พี วี พี อ่ะ เออ ตีกันเองอ่ะ อ่า เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้ว อ๋อเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ยิงสายฟ้าใส่ยิงพิษใส่ยิงพิษใส่บนไฟตอนยิงพิษใส่อืมมีปลาซอมบี้ด้วย ไอ้ตรงเนี้ยคือถ้าเจอปลาสีทองทองอ่ะมันจะได้ค่า stat ของไอ้นั่นนะ เจอคนดำน้ำ stat ของอ่าการ คูณของไอ้แต้มนะคูณเงินคูณทองอ่ะเออ เนี่ยยังไงเนี่ยปั๊บเห็นไหมจะขึ้นตรงนี้นะเป็นหลอดสีส้มๆ ทองทอง อืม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 ไปตรงอื่นบ้างเนี่ยเจอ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 จับยับ ไอ้เจอใครไม่รู้กินซะก่อนกินซะก่อน อ๋อติดแล้วเหรอ ทะลุ ทะลุอ่าอ่า อืมอืมโอ้ย มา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 ระเบิดให้หมด อ่า เป็นสัตว์ในตำนานนะที่ชอบล้มเรือชาวบ้านเจอเพชร ล้มเรือชาวบ้านชาวช่อง เดี๋ยวผมไปหาเรือเรือคว่ำหน่อยเจอเพชรอีกแล้ว เจอบ่อยจังเฮ้ยใคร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 สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมตาย เนี่ยเออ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 เอ็นเอ็นเอ็นเกือกม้า นี่ไงเกือกม้าได้มาแล้ว โอเค เออ อ่า ฮีฮ่าอุ้ยตัวอะไรอ่ะอือหืออือหือ อืมจะไปไปล้มเหรอโอ้ยพ่นไฟพ่นไฟ ไม่เอาเจ็บ เออ โอ้ยฮ่า เดี๋ยวไปหาเรือชาวบ้านชาวช่องหน่อย มาสวนสนุกนะ ดอกดอกดอก ดอกดอกดอกเล่นฟุตบอลดอก มีชาวประมงไหมนั่นชาวประมง เออ เดี๋ยวเห็นไหมเต็มหลอดแล้วเดี๋ยวคว่ำเรือชาวประมงนะ เดี๋ยวจัดการเรือลุงก่อนลุง เรือลุงมาหมุนพอดีควงพอดีหญ้ากัดหญ้ากัด มาพ่นสายฟ้าเลยยิงยิงพ่นพิษยิงยิง อืมตายเรียบยังไม่ตายอีก อู้หู เกมนี้มีกลางวันกลางคืนด้วยนะ อ่า มีกลางวันกลางคืนด้วย เสียงมันหนวกหูไปหรือเปล่าวะ เออไม่ได้ใจนะเสียงหนวกหูไปไหม ปับ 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 ปับอ่า จับกิน ก็KRAKEN นี้มีความยาวสูงสุดได้ถึงประมาณอ่าโอ้ยโดนเรือโดนลุงยิงลุงยิง ลุงยิง นี่ นี่ยิงยิงยิงเดี๋ยวจะมาไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ย นี่ยิงกลับยิงกลับเป็นยังไง จะตายอยู่แล้ว เดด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 ไหม เออ ยังมีอีกชิ้นยังไม่กลัว มาลุง ตีท้ายลุง ตีท้ายลุง เออ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว <laughs> อ๋อ ความยาวของ KRAKEN นะ ยาวให้สูงสุดถึงสิบสามเมตรนะ อะเรือประมงแล้ว เรือใหญ่ เรือน้ำมัน นะกินคนหน่อย อืม มา มาเฮ้ยเจอเพื่อน เจอเพื่อน อ่า จัดการไปแล้ว โดด เอาค้างค้างค้าง อืมอืมอืม มา โอ้ เก็บได้เยอะแล้ว มาเราไปทะลุมิติกันหน่อย เฮ้ย ปลาวาฬ ปลาวาฬสีน้ำเงิน เออ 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 ไม่ตายเหรอ อืม อะไร ระวังฉลาม มันไม่ทันเลยจ้ะ ผมชอบเสียงคนที่หวีดอะ มันฟังไอ้ซาดิสดี อืม มาทะลุมิติ ทะลุมิติ ว้าว อืม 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 ทำลายแพ ไททานิกหรือเปล่าเนี่ย เออ มีใครยิงมา มีใครยิงมา อืม มีใครยิงมาด้วย เดี๋ยวสักนิดสักหน่อยผมก็จะ พอแล้วสำหรับตัว KRAKEN อ่า เขมือบไม่หมด ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ตรงนี้มันจะอยู่ได้แค่สองนาทีนะ เห็นไหมสีเขียวๆอะ สองนาทีนะ อ่า ตรงนี้ปลาค่อนข้างจะเยอะนะ ให้เจอเพชรเจอเพชรเจอเพชรไปเพชรเออ อ่าอ่าอ่า มันคูณแต่แต้มเหรียญไม่คูณเพชรให้นะ อืมอืม โอเค อ่า กัดกัดกัดกินเรื่อยๆ เจอเพชรอีกแล้ว ปกติสัตว์จะสื่อสาร สัตว์ใต้ทะเลสื่อสารกันด้วย ไอ้นั่นใช่ป่ะ คลื่น อ่า คลื่นเสียงอ่ะ เออ ที่เราไม่สามารถได้ยินใช่ไหม คลื่นเสียงความถี่ต่ำ อืมอืม อ่า อ่า กินไปเรื่อย มันสามารถเปลี่ยนสีได้ตาม อ่า นั่นนะ ตามอุณหภูมินะ ของสัตว์ปลาหมึกนะ อ่า ถ้าอุณหภูมิ แล้วก็มันจะมีการเตือนภัยด้วยว่าจะเป็นสีนี้เตือนภัยแบบไหนนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ลึกนะ เพราะผมไม่ใช่ปลาหมึก <laughs> ผมคือผีทะเล <laughs> งับก็ไปให้ งับก็ไปให้ เป็นกวิน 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 กินให้หมด กินให้หมด อ่า เจอเทคนิคแล้ว นก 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 จะตายแล้ว จะตาย จะตาย ไปหาของกินก่อน ตาย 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 เออ อย่าอยู่บนบกนานนะ มันไม่ดี อ่า ใกล้ตายแล้ว โอเคปล่อยตายเลยด้วยกัน อ่า เล่นไปนานๆมันจะยังไงอ่ะจะหิวขึ้นนะจะหิวมากๆนะแล้วก็จะใกล้ตายบ่อยขึ้นนะ อันนี้ผมรอรอให้ตายด้วยกัน ฉลามเออกินซะ อ่า อ่ากลับกลับไปมิติเดิมนะ อ่าฮะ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 อย่ามายุ่ง ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีแผนที่นะเดี๋ยวนี้ก่อนทำโบนัสก่อน อืมอืมอืม อืมระเบิด เอ้ยเอ้ยไปไหน อ่าตรงนี้เป็นแผนที่นะ ซึ่งไอ้ด่านมิติเนี่ยมันจะมีสองจุดนะตรงนี้แล้วก็กับตรงนี้นะ แล้วก็หมายแผนที่ไว้ได้แล้วก็เดินตามมาตามซอกของใต้ทะเลลึกนะอ่าอันนี้ไม่ยาก โอเค มาตอนตอนตอน จะเอาให้ตายด้วยกันแล้วก็ไปดูเครื่องประดับ อ่า อ่ะ หิวเยอะขึ้นนะไม่ไม่ค่อนข้างจะหิวเยอะแล้วก็จะตายไวขึ้นนะ อืมอ่ะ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  อ่ะ หงายท้องเลยโอเคไม่ใช่อะไร อือฮึ ได้แปดพันเดี๋ยวไม่ไม่คูณสองดีกว่าไม่อยากไม่อยากดูวิดีโออ่ะเออ ถึง ไอ้ตรงนี้ก็มาเติมมันได้นะผมไม่ค่อยอยากเติมอ่ะเออ มาดูเครื่องประดับกันหน่อยอีควิก อ่าตรงนี้เสียตังค์นะเป็นแบบว่าลูกกระจอกอ่ะตัวเล็กช่วยกินนะแบบเห็บอ่ะเห็บปลาเห็บฉลามอ่ะเออ ซึ่งผมจะซื้อตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าผมเก็บตังค์ไว้อัพโหลดดีกว่า อ่าแล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะเป็นหมวก อันนี้ก็ยังไม่ติดเลย แบบเป็นเลเซอร์นะช่วยยิงนะอันเนี้ยแล้วก็ไม่บอกว่าบวก point นะ point state ไอเงินอะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมใส่อยู่ใส่อะไรอยู่นะ อ่าของผมเนี่ยใส่แบบไอไหนวะหมุนได้ไหม ของผมเพิ่มโค้ดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็แล้วก็ไอ energy นี่ฮะไอ energy เนี่ย การหิวนะนะฮะมันจะลดลงนะ พวกเนี้ย อือฮึมาซื้อกันได้นะ อ่านี่ผมก็ไม่ได้ใส่เลยผมใส่นี่อยู่เพิ่มโค้ดนะ อืม super bonus สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยใส่อยู่ อ่าอื่นก็มีมาของใหม่ๆนะผมยังไม่ได้ใส่เลย อ่าเพิ่ม point state อืม สวิตโบนัสอ่ะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่อยู่เข็มกัดนะ จำได้ว่าหมุนตัวได้นี่หว่าเดี๋ยวลองออกก่อน หมุนตัวไม่ได้เหรอ อืม โอเคครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าว่าหากชอบคลิปแบบว่าแปลกๆกันฮานะ เดี๋ยวผมจะมาทำตัวอื่นดูมากนะ แต่ว่าต้องขอเวลาอัพก่อน ก็มีเป็นไหนอืมก็ซิล่านะ <laughs> ชักก็ซิล่า จักชิแปะ อ่า เดี๋ยวผมจะมา ทำดูนะ อันนี้ก็ไม่อยากจะซื้อนะ อือฮึเก็บไว้ดีกว่า เพชรเยอะกว่านี้ แล้วก็เป ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย